เป็นสิบสิบคน เอาใจซอยเด้อจ้าพี่น้องป้องไปสุรินทร์ศรีสะเกษ สู้สู้สู้ เดี๋ยวสถานการณ์ก็ดีขึ้นแล้วจ้ะ เป็นชั่ว น่าสงสาร ว้าย โอ้โหโอ้ดิ มันเกินขาด ทุกยากให้เฮียนกับพัง ทุกยากให้ปากกำกินมันหมกกันบ่กินหมกมันปากแอนบ่ดำเพราะป่านนี้ พี่น้องเอ้ย มันไกล ทุกยากให้ปากกำกินมันหมกกันบ่กินหมกมันปากบ่ดำเพราะป่านนี้ กินข้าวเช้ากันไปเนาะพี่น้อง FC เอ้ย ผู้ใดไปเบิ่งหนังอันไทยอ้อแล้วก็เว้าสู่ฟังแหน่ม่วนบ่ หัวคือข่อยบ่ ข่อยหัวใจ จนว่าหนังจบ ข่อยหัวขวนบักกันมีแต่ซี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 เห็นละ เดียว แสดงดีคักเรา ตอนจบห้าขนาด ไปเบิ่งสถานการณ์เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องป้องไป ฝากให้กำลังใจ ทหาร ทหารของประเทศไทยจ้ะ น่าสงสารมาก กินน้ำอารมณ์ดี จะได้อารมณ์ดี ใกล้ปีใหม่ละกรกฎาสิงหากันยาตุลาเดี๋ยวเข้าหน้าหนาวปลายฝนต้นหนาวได้ปะเนี่ยพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวกับมวนไปเที่ยว เดี๋ยวค่อยเฮ็ดรถค่อยดีๆ พาผู้สาวไปเที่ยวกัน เขาจะไปน้ำบุ เขาว่าบ้าๆบอๆโพด ผู้ใดมีอย่างขอซีก็มาบริจาคแน่เด้อ ขายให้แน่ แล้วสิไปเปลี่ยนขอบ16อันล้อกระทะแหม่ มันไงบ่แพง มีแต่คนบอกว่าคือบ่เอาขอบ16ใส่อยู่ซั่น15มันก็มีหาหูเนาะ มันบ่มี6หูแหม่รถนี่มี6หู หาอย่างบ่ได้ย่านขายอยู่พี่น้อง 30,000 ตาด้า เครื่อง 2,800 30,000 เท่านั้น 30,000 เท่านั้นตาด้าเครื่อง 2,800เดี๋ยวค่อยรีวิวให้เบิ่งมื้อหน้า 30,000 เท่านั้นพี่น้อง สนใจทักมาเลย 30,000 เท่านั้น ขายรถไปขอผู้สาวกัน 30,000 ไอ้อ้ายมาแล้วที่ถามขายอ้ายอยู่อัน 30,000 30,000 พี่น้องป้องไป สุผู้สุคน บักจ้อยเว้าแล้วก็สิไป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  ไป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  นิ่งแนงนิ่งแนงนิ่งแนง